สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับ เป็นอีเวนต์สุนัขจิ้งจอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเดือน สาม มีนาคมนั่นเองนะครับ ก็คือจะยาวๆไปถึงประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็คือจะสิ้นสุดประมาณวันที่ หนึ่ง ของเดือนพฤษภานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับของอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ตามเข้ามาเลยครับผม ก็มาที่ตัวอีเวนต์นะครับ ด้านขวามือนะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันครับ มาดูด้านขวามือครับ ตรงส่วนนี้นะครับ step แรกนะครับ เราทำการลงทะเบียนนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนทุกคนนะครับ ก็จะได้รับรางวัลนะครับของเอ่อผู้เข้าร่วมเกมนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ ก็คือเป็นเป็นผู้เล่น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หรือเป็นจะเป็น New Generation นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม แล้วก็หรือจะเป็นเงิน ที พี ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะสุ่มรางวัลที่ได้มานะครับผม อันดับที่สองนะครับ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ อันดับที่สองครับ มาดูตรงนี้ครับ ก็คือจะทำการเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นกิจประจำวันนะครับ ของการเข้าโหมดเกมนะครับ ก็จะมี เอ่อ วี เอส เอ นะครับ Head to Head แล้วก็ Manager นะครับ ทั้งสามโหมดนะครับ เพื่อจะรับเหรียญมานะครับ เป็นเหรียญสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับผม ก็คือเหรียญตัวนี้นะครับ จะมีค่าในการแลกเป็นตัวเล่นไพ่ทางด้านที่สามก็คือ step ที่สามนี้นะครับผม เหรียญตัวนี้นะครับ ก็ต้องใช้ให้หมดภายในวันที่เราเล่นนะครับผม ก็คือจะ reset ทุกๆเที่ยงคืนของวันนั้นๆนะครับผม ก็คือถ้าทำการเล่นแล้วเก็บเรียบร้อยให้มาเปิดใช้ไม่งั้นก็จะถูก reset ให้เป็นศูนย์นะครับในวันต่อมานะครับผมทำการใช้ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ step ที่สามครับ ก็อย่างที่แอดแจ้งไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเอ่อเปิดวางไพ่นะครับ ไพ่ก็จะมีด้วยกันสามรูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบแรกนะครับจะเป็นไพ่สุนัขจิ้งจอกครับ แล้วก็อันดับที่รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นหมีนะครับ รูปแบบที่สามก็จะเป็นลูกสุนัขนะครับ รูปแบบที่สี่ก็จะเป็นลิงนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดจะเป็นสี่ตัวนะครับ เราทำการเลือกนะครับ มาดูด้าน step ที่สี่นะครับ step ที่สี่นะครับ ก็ทำการเลือกไพ่นะครับ เราต้องทำการเลือกแล้วก็เดานะครับทำการเลือกให้ถูกนะครับ ซึ่งภาพที่ตรงกันนะครับ ทั้งบนกับล่างนะครับ ซึ่งตรงกันอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ ตรงนี้ก็ตรงกันก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมส่วนถ้าเปิดไม่ตรงกันก็จะเป็นผู้แพ้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้รางวัลนะครับผม ก็คือชนะคือจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ตรงกันเท่านั้นนะครับผม อันนี้จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ step ขั้นตอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ การลงทะเบียนนะครับ มาทางด้านขวาครับ กดลงทะเบียนด้านขวามือนะครับ มุมขวาบนนี่ครับ ตรงรูป ข้อความนะครับ กดเข้ามาครับผม ตรงส่วนนี้นะครับ ของรางวัลนะครับ ก็จะได้ อันดับแรกนะครับ ในการลงทะเบียนก็จะส่งไปที่ข้อความเรานะครับผม ตรงนี้ก็ไปเปิดที่ดูได้เลยนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ เหรียญก็จะโชว์นะครับ มาที่สี่นะครับ เห็นไหมครับแอตามที่แอดมีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เราได้มานะครับผม ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นตารางรายละเอียดนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ก็จะได้สี่เหรียญนะครับ แล้วก็การเล่นหนึ่งครั้งก็จะได้สองเหรียญนะครับ เล่นสองครั้งก็จะได้สองอีกสองเหรียญนะครับ รวมทั้งหมดก็จะเป็นแปดเหรียญด้วยกันนะครับ ในการเข้ามาร่วมรับกันนะครับผม แล้วก็เมื่อร่วมรับนะครับ เราก็มาทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับผมลำดับต่อมานะครับ เราทำการเลือกรูปแบบนะครับ เราจำไพ่ด้านบนไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาเปิดด้านล่างเพื่อให้ตรงกับภาพด้านบนนะครับ เราทำการเลือกแล้วกดด้านบนได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะมา refresh หนึ่งรอบนะครับ เราทำการเลือกนะครับ ตอนนี้จะเป็นไพ่ของเราแล้วนะครับ ให้ทำการเลือกให้ตรงนะครับ ผม อย่างตัวนี้จะสลับมานะครับ เราทำการเลือกนะครับ ภาพแรกใช้เป็นภาพอะไรนะครับ เราทำการเปิดได้เลยครับผม อันนี้ก็สลับกันไปนะครับ กด ไม่ใช่ก็ปิดใหม่นะครับ ภาพนอกจากประมาณนี้นะครับ step ต่อมาครับ เมื่อเลือกไพ่ตามต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องกดทางด้านดูด้านบนนะครับ สีฟ้าตัวนี้ครับ แล้วทำการเลือกนะครับ ตรงนี้เลือกแล้วไม่สามารถจะแก้ไขได้นะครับ เรากดทำการเลือกและวางครับผม ตรงนี้นะครับ เปิดมานะครับ เปิดมาอย่างที่เห็นนะครับ อาจก็จะมีผิด หนึ่งตำแหน่งด้วยกันนะครับผม เปิดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการชนะทั้งหมดสามนะครับ แพ้หนึ่งนะครับผมตรงนี้เมื่อเปิดมาเรียบร้อยนะครับลำดับต่อมาเรากดทางด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นการรับของรางวัลนะครับผม ของรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับ ก็คือชนะสามนะครับ แล้วก็แพ้หนึ่งครับ ตรงนี้เรากดโอเคครับ ของรางวัลจะส่งไปที่ message นะครับผม มาที่ message ข้อความนะครับ ทำการกดรับของรางวัลได้เลยครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่แอดได้รับนะครับผม อีเวนต์สำหรับอีเวนต์สุนัขจิ้งจอกสำหรับเปิดไพ่นะครับ ก็จะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนนะครับ สนุกกับเกมนะครับผม ก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ